ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่ครับตอนแรกคือไปไอ้นี่ก่อนครับ ตอนแรกอ่าพี่ที่ทำทำทัวร์ที่ที่นู่นนะครับเขาเหมือนเหมือน
อ่าฮะ
เอาใหม่พูดไม่รู้เรื่องเร็ว
โอเค
หนึ่งสองสาม
คัด
อ่าทางทาง tourism ภูฏานนะครับเขาแบบเหมือนมาติดต่อทางไทยแล้ว ติดต่อพี่คนหนึ่งที่ไทยแล้วผมมารู้จักพี่เขาพอดี
อ่า
พี่เขาเลยมาถามผมว่าเฮ้ยมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ จะไปไปเที่ยวกันไหม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็เขาถามว่ามีเพื่อนไหมที่แบบชอบแบบเที่ยวธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ เล่าอยู่ <laughs> เขาก็ถามว่ามีเพื่อนไหมที่เที่ยวชอบเที่ยวธรรมชาติผมก็ว่า
อ่า
เออเออผมก็มีอยู่คนนึงครับผมว่ามันน่าจะชอบเลย
เออ
เออ ผมก็เลยโทรไปชวนพี่นิวชัยพลเลย ไม่ใช่ไม่ใช่
ช็อต feel แล้วหนึ่ง
พอแล้ว
พิกาจูแล้วหนึ่งช็อต feel ไปแล้วหนึ่ง
ไม่ใช่ผมก็บอกว่าอ่ามีคนนึงครับก็บอกว่าชื่อชื่อคุณตะวันอ่า
ชื่อคุณคุณนะ
ใช่คุณตะวันเขาก็บอกว่าอ๋อเหรอตะวันตะวันคือคือพี่เขาแบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ติดตามแบบ
อ่า
คือเขา เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ไม่เออไม่ไม่เคยดูอะไรอย่างงี้ครับเขาเขาเลยแบบ
ไม่เคยดูอ่า
คือเขารู้จักผมจากเรื่อง I Need Romance เขาก็เขาเลยติดติดต่อผมมาเขาเลยรู้จักจากเรื่อง
อ่าฮะ
I Need Romance เขาที่เขาบอกว่าเอ้ยมีเพื่อนชื่อตะวันเดี๋ยวเดี๋ยวผมนั้นพาไปแนะนำให้รู้จักเพราะน่าจะชอบธรรมชาติ
อ่า
ครับเขาก็พอไปเจอปุ๊บเขาว่าโอเคเลยยูเป็นสายธรรมชาติเลยก็เลยว่าโอเคงั้นเดี๋ยวไปไปภูฏานด้วยกัน อ่าก็เลยเป็นที่มาของการไปเที่ยวครั้งนี้ แล้วก็เอ่อมีมุกวรนิตอีกคนนึงเป็นเหยื่อเป็นเหยื่อ
อ่า เป็นเหยื่อ
คือน้องมุกเขาผมก็คุยกันอะไรไม่รู้ครับในอินสตาแกรมคุยกันปุ๊บปุ๊บแล้วก็
ครับ
เออก็เหมือนช้าก็เลยโทรศัพท์ไปคุยดีกว่า
<laughs> เป็นคนใจร้อน
ไปคุยธุระกันแล้วก็ก็ถามปุ๊บแล้วก็น้องเหมือนเหมือนคุยไปคุยมาจนว่าเอ้ยน้องเดี๋ยว เออเดือนมกราพี่จะไปเที่ยวภูฏานอยากจะไปด้วยกันไหมเขาว่าเออไปสิไปสิพี่ไปกับใครอ่ะว่าอ๋อไปกับพี่เต น้องก็บอกว่าอุ้ยไปไปไปอยาก
นี่ไงโฟกัสตัวจริง
แต่ ไม่แต่พอไปปุ๊บ มันพลิกตรงที่ว่า ไอ้ก่อนวันไปอ่ะก็เหมือนแบบ
ครับ
นัดคุยกันเรื่องทริปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วพอคุยกันปุ๊บเอ่อน้องมาเฉลยว่าพี่พี่ภูฏานคืออะไรอ่ะ
เอาละ
เอาละ
พี่น้องไม่รู้ว่าภูฏานคืออะไรแต่น้องก็ไปด้วย
เราคิดว่าอยู่ตรงแถวแถวบางนาอะไรอย่างเงี้ยเป็น
ใช
ก็
่
feeling แบบ
นึกนึกว่าแบบ feel แบบซองแบบเดินแบบปารีสอะไรเงี้ยแบบเออแบบเที่ยวช้อปปิ้ง
อ๋อ
ไม่เข้าใจว่าแบบเออความหนาแน่นของอากาศเบาบางเป็นอย่างไร
เออ ใช่ชองเซริเซ่อะไรอย่างงี้
อ่า
อ่า
นึกว่าแบบเที่ยวสวยๆแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยเออสรุปก็คือเปิดให้ดูแล้วก็บอกว่าเออที่นี่คือแบบธรรมชาตินะแบบธรรมชาติแบบสวยงามเลย ใครไม่รู้จักภูฏานบ้างอ่ะรู้จักหมดแล้ว
อ่า รู้จักไหมฮะ
แล้วแล้วตรงนี้คือต่างชาติเยอะเหมือนกันเนาะรู้เรื่องใช่ไหม หรือว่า I ต้อง speak เป็น English ครับ
ได้ไหมครับ
Some sentence ครับ
นิดนึง
some sentence
เอ่อ
Ask for the translation
อืม
ใช่
from the guy next to you
next to you
เอ่อ
ถ้าอยู่ข้างแปล ให้ด้วยนะ
no no need from us นะ <laughs> need from other guy from you
ใช่
วีวีคานนะ
แล้วบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับพี่นิว
<laughs> ที่นู่นคือเอ่อต้องบอกว่าที่ภูฏานคือเขามี carbon footprint ติดลบ เพราะว่าบ้านเขาไม่มีทำอุตสาหกรรมหนักเลยแบบอุตสาหกรรมแบบ
อ่า
เคยได้ยินมาอยู่
ปศุสัตว์อะไรเงี้ยคือไม่ทำเลย ฉะนั้นอ่ะพวกพวกแบบที่จะทำให้เกิดมลภาวะมลพิษกับกับสิ่งแวดล้อมอ่ะคือเขาจะแบบไม่มีเลยแล้วก็แบบเป็นติดลบด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับก็เลยเอ่ออากาศก็จะแบบสดชื่น แล้วก็ต้นไม้อะไรเงี้ยของเขาเยอะมากครับ ก็มีเรื่องเล่าบอกว่าหนึ่งชีวิตของคนภูฏานหนึ่งคนอ่ะตัดต้นไม้ได้แค่ยี่สิบต้น อืม แต่จริงๆก็เลยอยากจะโม้เขาว่าเฮ้ยผมอ่ะยังไม่เคยตัดต้นไม้เลย
ว้าวนะ
<laughs> เปล่าเปล่าหมายถึงว่าเขาก็แบบพวกแบบอุตสาหกรรมอะว่าแบบปกติแล้วมันจะแบบทำสร้างบ้านอะไรกันอย่างนี้ใช่ไหมใช้ไม้เยอะอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเป็นไม้นำเข้าส่วนมากอะไรเงี้ยครับก็คือบ้านเขาไม่ตัดกัน
ว้าวคนทีหลังนะ อ่า
ใช่ก็คือให้คนอื่นตัดแทน
อืม ใช่ ยืมมือคนอื่น ใช่แต่ก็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 เป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นประเทศที่แบบธรรมชาติสูงมากแล้วแต่ว่ามันแลกมากับว่าแต่ก่อนเนี่ยจะมีค่า เอส ดี เอฟ มัน sustainable อะไรสักอย่าง เอส ดี เอฟ
โอเค
อืม
อย่าอย่าหันมาถามไม่ไม่รู้เหมือนกัน
เออก็ก็คือเหมือนแบบเป็นค่าเหยียบประเทศค่าเหยียบประเทศเขาแต่ก่อนเขาเก็บห้าสิบเหรียญ
อ่า
ยู เอส ดอลลาร์ก็ประมาณเท่าไหร่พันห้า
อ่า
เออแต่ว่าตอนนี้เขาเก็บเป็นสองร้อยเหรียญต่อวัน
ต่อวัน
ต่อวันใช่
เป็นค่าวีซ่าอย่างเงี้ยเหรอแบบ
ไม่ใช่ค่าวีซ่าด้วยค่าวีซ่าก็ต้องทำแยกจ้ะ <laughs> สองร้อยเหรียญต่อวันครับอืมก็ประมาณหกพันหกเพราะว่าตอนนี้เหรียญ
สองร้อยเหรียญต่อวัน
ยู เอส ดี ก็สามสามเหรียญอืมก็ก็ต่อวัน
อันนี้ไปกี่วัน
อะไรหมายถึงว่าก็หกวันเนี่ยก็คือก็
แบบเหมือนชนยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ก็ตกเป็นแบบห้าวันก็คือพันเหรียญห้าวันพันเหรียญอืมก็เนี่ยคือแค่ค่า <laughs> ค่าเข้าแต่คุ้มคุ้มเพราะว่าอย่างที่บอกคือมันหาแบบนี้ไม่ได้ที่ไหนเพราะว่าเขาเป็นประเทศที่แบบอนุรักษ์ไว้จริงๆอืม
ดูจากรูปก็คือแบบคุ้ม
ใช่ ดูจากรูปก็คือ
บรรยากาศก็ด
คูลบรรยากาศดีก็เที่ยวก็สนุกส่วนมากก็เป็นส่วนมากจะเป็น
ี คนที่ไปด้วยก็ดี
hiking ครับไต่เขา trekking เดินขึ้นไปอย่างเงี้ย
มันต้องมีแบบว่า base base camp แบบไปอยู่ที่แบบ
อืม
พื้นราบอะไรอย่างงี้ก่อนไหม
ไม่มีเลยคือของเขามาถึงลงเครื่องก็คือราบสุดละ
อ่า
<laughs> ที่เหลือก็คือคือเหมือนจะเป็นแบบเขามีเมืองสามเมืองมั้งครับมีทิมพูปาโลแล้วก็ปุณกันปุณคามั้งแน่ใจไม่แน่ใจได้แหละ
ใช่แหละใช่ไหมใช่ ใช่แหละ
ใช่แหละเราไปเที่ยวมาเนาะเออแล้วก็ระหว่างเมืองอ่ะคือมีถนนเส้นเดียว
อ่า
ไม่มีไฟแดงเลยไม่มีไฟแดงเลยสักแบบสักสักแยก
อ๋อ แต่ว่ารถเขาไม่เยอะไหม
รถไม่เยอะด้วยแล้วก็เหมือนแบบเป็นถนนเส้นเดียวอ่ะแบบก็คือวิ่งไม่ <laughs> มีทางหลงแน่นอนก็คือจะไปไปกลับก็คือเส้นเดียวอ่ะ
อ๋อ
อืม แล้วก็คือถ้าเกิดจะยูเทิร์นก็หาข้างทางหมุนเอาเลย
ไม่มียูเทิร์นนะจ๊ะไปก็คือเดินหน้าจะกลับก็ถอยหลังยาวจ้ะ
ใช่
ยาวเลยจ้ะร้อย
เป็นเส้นตรง
อันนั้นลำบากแล้วอันนั้นลำบากแล้วก็ก็คือเป็นถนนเส้นเดียวครับแล้ว
ร้อยกิโล
ครับ
ก็ไม่มีไฟแดง
อืม
ก็ก็สถานที่เมืองเขาก็เออ อันนี้อันนี้อยากรู้ไหมเนี่ย <laughs> ไปพูดไปเรื่อยแล้วนะ
ทุกคนฟังแล้วก็ยิ้มไง
ก็คือ
ทุกคนฟังได้เรื่อย
ก็ประเทศเขาคือผมก็ถามว่าตึกสูงที่สุดอ่ะกี่ชั้นคิดว่ากี่ชั้น สี่สิบ ฮะสองชั้น หนึ่งชั้น ครึ่งชั้น
ครึ่ง ครึ่งชั้นชั้นมือเลยนะ
แปลกๆเหมือนกันนะ
เออจริง
คือเขาบอกว่าส่วนมากอ่ะตึกอ่ะจะเป็นสองชั้นแล้วก็บ้านคนเนี่ยแบบถ้าเกิดเป็นโรงแรมอะไรเงี้ยส่วนมากจะสี่ชั้นแต่ถ้าเกิดแบบในเมืองหลวงอย่างทิมพูก็จะเป็นแบบ เจ็ดเพื่อนร่วมทริปก็
ๆเพื่อนร่วมทริปยังไง
ไปจริงๆมีไปกับพี่ๆคนอื่นด้วยเป็นที่เจอ
ใช่
ต่างๆนานาแล้วก็มีเจอก็จากจากที่ชวนไปก็มีเตใช่ไหมครับมีมุกแล้วก็ไปเจอพี่นิวชัยพลที่นู่น
ทุกคนตรงนี้น่าจะอยากฟังมุกเนาะ
ใช่
อ่ะเล่าได้ถึงทุกคนเลยเล่าได้ถึงทุกคนเลย ยังไง
เอ่อ เอ่อ เอ่อ
เออ
คือเออคืออ่ะเดี๋ยวไปดูในช่องพี่นิวเอา
อ่า
ไม่พูดด้วยนะ
ใช่
แต่คิดไปตอบไม่ถูกละ
<laughs> ไม่ไม่คือ เอ่อพี่นิวเขาจะเป็นคนที่แบบชอบธรรมชาติมากเหมือนกันเขาก็จะถ่ายรูปแบบถ่ายเขาจะมีกล้องของเขาถ่าย vlog ของเขาด้วยครับเออแล้วก็ทีเนี้ยก็จะเป็นเหมือนอยู่กับเตตะวันเลยอะคือเขากลายเป็นเตนิวสองคนไปเลยอะ
อ่าใช่อ่ะ
รู้แหล่งแล้วนะว่าจะไปดูจากไหน
ของนิวเป็นนิวของนิวเป็นนิวมุกอะ
เออ
<laughs> อยู่กันก็คือของเอ่อเตนิวเนี่ยเขาจะแบบเดินหลังท้ายอะคือแบบ ทุกคนเขาจะแบบเดินไปข้างหน้ากันใช่ไหมเตนิวเขาจะแบบเดินหลังท้าย
อ่าฮะ
เออ
เขามีเรื่องต้องคุยกันไงเขาก็คุยกันอยู่
ไม่เขาไม่ได้คุยอะไรกันเขาเดินช้าเหมือนกัน เพราะว่า อ่ะเดินสักพักหนึ่งมันถ่ายอีกแล้วเดินสักพักหนึ่งมันถ่ายอีกแล้วเออคือถ่ายเอาจริงๆนะสาบานได้เลยว่ามันถ่ายไปมันไม่เคยดูฟุตเก่ามันเลย เอาจริงๆอืมก็คือถ่ายคือเขาก็ดูธรรมชาติ
เป็นคนชอบเก็บแบบว่าความทรงจำใช่
เก็บใช่เก็บไว้ก่อนได้ใช้ไหมไม่รู้ <laughs> เก็บไว้ก่อน
ขอเมมเยอะ
ใช่อืม
อ่ะเรามาสู่ช่วงต่อไปกันดีกว่า